สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่า1994นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ เป็นรีวิวเนาะ อันนี้เป็นน้ำมัน เกียร์นะครับ ใส่ในนิสสันมาร์ชนะครับออโต้นะครับ สั่งมา 1350 บาทนะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ นิสสันกรุ๊ปนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็น NS3 นะครับ4ลิตรนะครับ ถ้านิสสันมาร์ชปี 2010 หรือ 11 นะครับ จะใช้ NS2 นะครับ นี่นะครับ น้ำมันเกียร์ CVT นะครับของนิสสันนะครับ แต่รถผมมาปี 2011 นะครับ แต่ผมอ่ะ ย้ายมาเป็น NS3 นะครับ เพราะว่าเขาว่าน่าจะดีกว่าส่วนตัวนะครับ ก็คือจะลองใช้ แต่เขาบอกว่าถ้าเรา ใช้ NS3 นะครับ ต้องแบบเปิด อ่างนะครับ เปิดอ่างแล้วก็ใช้ก็คือใช้เบอร์นี้ยาวนะครับ ห้ามมาใส่เป็น NS2 นะครับ ก็อันนี้ก็เอามาแชร์นะครับให้ฟังนะครับ แต่บางคนถ้ากลัวเรื่องปัญหาเรื่องเกียร์ก็ใช้เบอร์ตรงจะดีกว่านะครับ แต่ผมส่วนตัวก็เดี๋ยวจะลองใช้เนาะเพราะว่าบางคนเห็นเขาใช้กันเขาว่าเกียร์มันลื่นกว่า smooth กว่า อย่างในผลระยะยาวก็ต้องดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ กับราคา 1350 บาท แล้วก็ ผมก็จะทำการ flushing เกียร์เองนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ถ้ามีเวลาว่างเนาะ ก็แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ